สื่อนอกตีข่าว ตระกูลเกลเซอร์วางแผนขายสโมสรแมนยู เจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตระกูลเกลเซอร์ ตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะขายสโมสรแล้ว ซึ่งคาดกันว่าอาจมีมูลค่ามากกว่า สี่พัน ล้านปอนด์ สำหรับตระกูลเกลเซอร์ เข้าครอบครองสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซื้อกิจการด้วยการกู้เงิน พร้อมทั้งได้ถูกตำหนิจากแฟนบอลตลอดมาว่าทำให้สโมสรมีหนี้ก้อนโต และทำผลงานได้กระท่อนกระแท่นตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้จากที่สื่ออังกฤษที่รายงานว่า ครอบครัวเกลเซอร์ตัดสินใจที่จะขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับกลุ่มเจ้าของใหม่ โดยคาดว่าจะขายได้ภายใน ยี่สิบสี่ เดือนนี้ และจากผลงานของแมนยูตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แพ้สองนัดติดต่อกัน ตกไปอยู่อันดับท้ายสุดของตาราง อีกทั้งยังโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลถึงฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ตลอดช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมา จากฟอร์มที่น่าอับอายของแมนยู ทำให้กองเชียร์ปีศาจแดงโกรธและไม่พอใจกับตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าคนพวกนี้ทำให้สโมสรต้องสร้างหนี้สินก้อนโต การวางกลยุทธ์และการขาดการลงทุนทั้งในและนอกสนามที่ไม่ดีของสโมสร ทำให้แฟนบอลที่ร่วมต่อต้านตระกูลเกลเซอร์เพิ่มมากขึ้น โดยแฟนๆเชื่อว่าอนาคตจะมีผู้มีศักยภาพทางด้านการบริหารและการเงินที่ดีสามารถเข้ามาซื้อกิจการของสโมสรได้